สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมาโสพลครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมมีพระเครื่องมาแนะนำเพื่อนๆครับ วันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นพระของวัดหนองโพโดยตรงนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องด้านหน้านะครับจะเป็นกล่องกำมะหยี่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด องค์นี้นะ เป็นเนื้อชนวนทองเหลืองนะครับ แต่ละองค์สีสันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ หน้ากล่องจะเขียนเป็นแบบนี้นะครับ จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงกันครับ องค์แรกนะครับ องค์นี้จะแก่ชนวนมากนะครับ ขนาดองค์พระครับ ตัวฐานเนี่ย หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ความสูงของพระเนี่ย สาม เซนติเมตรครับ ประมาณ หนึ่งจุดหก คูณ สาม เซนติเมตรนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ออกวัดหนองโพปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ มีความคมชัดนะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ ถึงจะเป็นพระปีที่ไม่เก่ามากนะครับ แต่ทำออกมาได้ดีนะครับ เพื่อนๆดูริ้วจีวรนะครับ ที่หล่อออกมาเนี่ยมีความคม ตัวหนังสืออะไรเนี่ยมีความคมทุกอย่างเลยนะครับ มาเรามาชมกันองค์ต่อไปนะครับ พระรุ่นนี้ครับแต่ละองค์เนี่ยผิวพรรณจะแตกต่างกันไปนะครับ บางองค์ก็จะเข้มมาก บางองค์ก็จะเข้มน้อย เพื่อนๆ อย่างองค์นี้ก็จะเข้มน้อยลงนะครับ แต่องค์นี้ก็จะเป็นประกายทองเลย เข้มเป็นประกายทองเลยนะครับ จุดเด่นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมปีสี่หนึ่งนะครับ ก็คือใต้ฐานครับ ใต้ฐานของพระจะมีรอยจานครับ จะมีรอยจานทุกองค์เลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่า แต่องค์นี้น่าจะมองเห็นชัดหน่อยนะครับ องค์นี้ก็มีนะครับ จะมีรอยจานไว้ แล้วก็องค์นี้ก็จะมีนะครับ รอยจาน เพื่อนๆ เป็นรอยจานอักขระนะครับ เป็นยันที่หลวงพ่อหลวงพ่อเดิมใช้เป็นประจำนะครับ หน้าตาหลวงพ่อเดิมนี่มีความคล้ายกับองค์จริงมากนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ น่าจะเอาเค้าโครงมาจากหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่เป็นรูปหล่อองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่วัดหนองโพนะครับ เพราะว่าหน้าตามีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีมาแนะนำเพื่อนๆเพียงคลิปสั้นๆนะครับ จะพยายามทำคลิปออกมาให้มากขึ้น พยายามจะมีพระให้หลากหลายมากขึ้นนะครับ เป็นการเรียนรู้ร่วมกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ